ธัมมเมกขสถูป สถานที่พระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนา คือธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 และเป็นสถานที่ต้นเกิดพระรัตนตรัยครบองค์ 3 คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เมื่อย้อนไปครั้งอดีตกาลในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงปฐมเทศนาชื่อว่า ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คือพระสูตรว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งพระธรรม แก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 คือ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นกาสี หรือธัมมเมกขสถูปในปัจจุบัน และผลแห่งการแสดงพระธรรมนี้ หัวหน้าปัญจวัคคีย์คือ อัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบัน พระอริยบุคคลท่านแรกในพระพุทธศาสนา แล้วทูลขอบวชเป็นพระภิกษุรูปแรก ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือ พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง นับว่าวันนั้นเป็นวันที่เกิดสังฆรัตนะขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก เป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบองค์ 3 คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์โดยบริบูรณ์ ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 และเป็นที่มาของวันอาสาฬหบูชา